บทนำ ประกันสังคมคืออะไร สำนักงานประกันสังคมของไทยก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แม้ว่าในช่วงแรกจะยังมีเงินไม่มากนัก แต่ทว่าในปัจจุบันถือว่าเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจากข้อมูลของพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีเงินอยู่ทั้งหมด สองจุดหกหก ล้านล้านบาท โดยแบ่งเป็นเงินสมทบที่เก็บสะสมไว้ประมาณ หนึ่งจุดหกหก ล้านล้านบาท และผลตอบแทนสะสมจากการลงทุนประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทซึ่งจุดมุ่งหมายของประกันสังคมนั้นก็คือการนำเงินที่ได้มาจากผู้ประกันตน นายจ้างและรัฐบาล เอามาบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วเอาเงินที่ว่านี้ไปดูแลผู้ประกันตนในแง่มุมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น จ่ายในกรณีเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต ว่างงาน และเงินบำนาญชราภาพเป็นต้น ส่วนในแง่ของการบริหารเงินก็สามารถแบ่งได้คร่าวๆดังนี้จากเงินทั้งหมดที่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งไปใช้สองส่วน ส่วนแรก แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะนำไปใช้ลงทุนต่อยอดให้งอกเงย ซึ่งจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง ส่วนที่สองคือ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งออกมาใช้จ่ายภายในองค์กร อย่างเช่นเงินเดือน โบนัส การจัดซื้อจัดจ้าง ค่าใช้จ่ายในการดูงานต่างประเทศ และอะไรอีกมากมายหลายอย่าง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันประกันสังคมถูกจับตามองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่เหมาะสม ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนต่ำกว่าที่ควรจะเป็น และมีปัญหาขาดสภาพคล่อง ซึ่งมันทำให้ประกันสังคมมีรายรับน้อยกว่ารายจ่าย แม้ว่าตอนนี้จะสามารถดำเนินงานได้ แต่หลายฝ่ายก็วิเคราะห์ว่า ในตอนนี้ประกันสังคมเหมือนระเบิดเวลาที่เสี่ยงจะล่มสลายไปใน สามสิบ ปีข้างหน้าซึ่งถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริง เนื้อหาในคลิปนี้จะบอกเล่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น อันดับที่สิบ เพิ่มภาระทางการเงินให้รัฐบาล จากเงินทั้งหมดที่มีในประกันสังคม ในแต่ละปีจะถูกแบ่งออกมาหลายแสนล้านบาท เพื่อนำไปใช้จ่ายในเจ็ดกรณี ดังที่คุณเห็นในภาพ ซึ่งถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลายไปจริงๆ ภาระทางการเงินทั้งหมดจะถูกดีดกลับไปที่รัฐบาลทันทีและทางด้านของรัฐบาลนั้น พวกเขาไม่สามารถเสกเงินมาชดเชยได้ทุกปีอยู่แล้ว จึงทำให้ต้องหารายได้เพิ่ม อย่างเช่นการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้มีรายได้เพิ่มเติมอีกประมาณ สามแสนล้านบาทต่อปี หรืออาจจะมีการขึ้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และการตัดงบประมาณส่วนอื่นมาเติมให้เต็ม ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาระทางการเงินที่หนักมาก ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นรัฐบาล มันก็จัดการยากทั้งนั้นซึ่งนอกจากจะเป็นภาระทางการเงินของรัฐบาลแล้ว ก็ยังมีปัญหาต่อภาคเอกชน และประชาชนอีกหลายอย่าง ซึ่งเราจะกล่าวถึงในข้อถัดๆไป อันดับที่ เก้า ครอบครัวและผู้สูงอายุ จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัวไทยมีรายได้เฉลี่ย สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท จึงทำให้เหลือเงินเก็บออมเพียงเล็กน้อย หรือไม่ก็แทบไม่เหลือเลย ซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาต้องเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุโดยไม่มีเงินช่วยเหลือจากประกันสังคม ครอบครัวจำนวนมากต้องเผชิญกับภาวะหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งในปัจจุบันค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ตัวเลขนี้รวมค่าอาหาร ค่ายา ค่ารักษาพยาบาล และค่าใช้จ่ายทั่วไป แล้วถ้าหากไม่มีเงินบำนาญจากประกันสังคม ครอบครัวต้องรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด อาจทำให้หลายครอบครัวต้องไปกู้ยืมเงินมาใช้ ซึ่งจะทำให้หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นไปอีกและจากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านล้านบาท คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลาย ตัวเลขนี้อาจพุ่งแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาไม่ถึง สาม ปี และเท่านั้นยังไม่พอ เมื่อภาระทางการเงินสูงขึ้นแบบนี้ อาจทำให้หลายครอบครัวจำใจต้องให้บุตรหลานออกจากระบบการศึกษา เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายลงไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดภาวะเครียดและกดดันอย่างหนัก อันดับที่ แปด การศึกษา ต่อเนื่องจากข้อที่แล้ว ปัจจุบันกองทุนประกันสังคมให้เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทต่อคน สำหรับเด็กที่มีอายุไม่เกิน หก ปี โดยมีเด็กที่ได้รับสิทธินี้กว่า สอง ล้านคน แล้วถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลายไป ผู้ปกครองต้องแบกรับภาระส่วนนี้เอง และเมื่อรวมเข้ากับภาระด้านผู้สูงอายุค่าครองชีพ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ อาจทำให้ผู้ปกครองแบกรับภาระไม่ไหว แล้วให้บุตรหลานออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควร เพื่อออกมาช่วยผู้ปกครองทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งในปัจจุบันมีเด็กที่ออกจากระบบการศึกษาก่อนชั้นม หก ปีละประมาณ สามแสนสองหมื่น คน ทีนี้ก็อาจจะกลายเป็น ห้าแสน คนทำให้การเข้าถึงการศึกษาระดับชั้นอุดมศึกษาลดลงไปอีก และเท่านั้นยังไม่พอ ปัจจุบันมีนักศึกษากว่า สองล้านห้าแสน คน ต้องพึ่งพาทุนการศึกษาจากรัฐบาล และกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลายไป และรัฐบาลต้องเอาเงินไปดูแลผู้สูงอายุ แรงงาน ระบบสาธารณสุขและอื่นๆ มันจะทำให้มีแนวโน้มสูงมาก ที่จะทำให้งบประมาณด้านการศึกษาถูกตัดทอนลงไป ไม่มีเงินไปสนับสนุนทุนเล่าเรียน และกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา สุดท้ายแล้วจะทำให้นักศึกษาจำนวนมากขาดแคลนทุนทรัพย์ และอาจต้องออกจากมหาวิทยาลัย ซึ่งจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในระยะยาว เพราะถ้าหากว่าอัตราการศึกษาของประชากรลดลง คุณภาพของแรงงานก็จะลดลงตามไปด้วย และศักยภาพของประเทศไทยก็จะลดลงไปด้วยเช่นกัน อันดับที่ เจ็ด นายจ้าง เมื่อประกันสังคมล่มสลายแรงงานอาจเรียกร้องให้นายจ้างชดเชยสวัสดิการที่ขาดหายไปซึ่งถ้าหากว่าไม่ทำตามอาจทำให้เกิดการประท้วงหรือไม่ก็เป็นทางรัฐบาลที่อาจบังคับให้นายจ้างช่วยเหลือแรงงานซึ่งผลก็คือมันจะทำให้นายจ้างแบกรับภาระต้นทุนมากเกินไปพวกเขาอาจเลือกเพิ่มสวัสดิการเพื่อรักษาแรงงานเก่งๆไว้แต่อาจมีการเลิกจ้างแรงงานจำนวนมากเพื่อลดต้นทุนของกิจการนั่นจะทำให้มีคนว่างงานเพิ่มขึ้นมหาศาลและเป็นคนว่างงานที่ไม่ได้รับเงินชดเชยด้วยหรือในอีกกรณีนายจ้างอาจเปลี่ยนสัญญาจ้างถ้าหากว่าใครเก่งๆก็จะได้สัญญาระยะยาวและสวัสดิการไปแต่ถ้าหากเป็นแรงงานที่ไม่เก่งหรือเป็นตำแหน่งงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะสูงอะไรมากมายนักก็อาจจะได้เป็นสัญญาจ้างระยะสั้นอย่างเช่นรายวันรายสัปดาห์หรืออาจจะจ้างงานตามโปรเจกต์ซึ่งจะไม่ได้รับสวัสดิการใดๆสัญญาจ้างแบบนี้นอกจากจะไม่มีความมั่นคงแล้วก็อาจถูกเลิกจ้างได้ตลอดเวลาด้วยและจะทำให้มีคนว่างงานเพิ่มมากขึ้นเช่นกันแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่นายจ้างหนีไม่พ้นก็คือต้นทุนแรงงานสูงขึ้นในขณะที่จำนวนแรงงานลดลงซึ่งจะส่งผลเสียต่อกิจการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และสุดท้ายหากนายจ้างรายใดแบกรับปัญหานี้ไม่ไหวก็อาจจะต้องปิดกิจการไป อันดับที่หกแรงงาน ปัจจุบันแรงงานในระบบประกันสังคมต้องจ่ายเงินสมทบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนหรือสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเพื่อแลกกับสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลเงินชดเชยเมื่อว่างงานและเงินบำนาญชราภาพเป็นต้นซึ่งถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลายแรงงานต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้เองโดยภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนี้อาจทำให้แรงงานเรียกร้องขอค่าแรงเพิ่มและขอให้ชดเชยสวัสดิการที่ขาดหายไปทำให้ต้นทุนแรงงานของนายจ้างสูงขึ้นอีก ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากว่านายจ้างแบกรับภาระนี้ไม่ไหวก็จำเป็นจะต้องลดจำนวนแรงงานลงไปส่งผลให้อัตราการว่างงานสูงขึ้นจากเดิมที่มีคนว่างงานอยู่แล้วประมาณ ห้าแสน คนก็อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสน คนได้ในพริบตาแล้วชีวิตของคนว่างงานเหล่านี้จะลำบากมากเพราะจากเดิมจะได้รับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยได้รับเป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนดังนั้นเมื่อพวกเขาไม่ได้รับเงินส่วนนี้ก็อาจต้องพึ่งพาเงินเก็บเดิมซึ่งอาจจะไม่เพียงพอทำให้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะนำไปสู่ปัญหาการกู้นอกระบบซึ่งจะมีปัญหาอื่นอีกหลายอย่างตามมาส่วนทางด้านของแรงงานหรือลูกจ้างที่มีทักษะสูงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับสัญญาระยะยาวและได้รับสวัสดิการดีกว่าแต่ถ้าหากทำงานในระยะยาวจริงๆพวกเขาอาจมองไม่เห็นความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพและอาจหอบเอาความสามารถที่ตัวเองมีไปแสวงหาความก้าวหน้าในต่างประเทศจนเกิดเป็นภาวะที่เรียกว่าสมองไหลซึ่งการที่ประเทศไทยขาดแรงงานทักษะสูงแบบนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อการพัฒนาประเทศซึ่งเมื่อเรามองในภาพรวมท่ามกลางปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นมีโอกาสสูงมากที่แรงงานและผู้ประกันตนจำนวนมากจะพากันออกมาประท้วงรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แรงงานเคยประท้วงมา อันดับที่ห้า โครงสร้างสังคม ในข้อนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับประเทศไทยในภายภาคหน้า เพราะในปัจจุบันนี้เรามีประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่มากถึง สิบสาม ล้านคน หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด และจะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งการที่เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแบบนี้ หมายความว่าประเทศไทยจะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วถ้าไม่มีประกันสังคมมาช่วยแบ่งเบา ภาระทั้งหมดนี้จะตกไปอยู่กับลูกหลาน เหมือนอย่างที่เรากล่าวไว้ในข้อที่เก้า ซึ่งในขณะที่ประชากรวัยทำงานแก่ขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตก็จะมีคนทำงานมาจ่ายภาษีน้อยลง หาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้ยากขึ้น และการผลักดันเศรษฐกิจก็ทำได้อย่างยากลำบากซึ่งจากการประมาณการพบว่าปัจจุบันมีคนวัยทำงานอยู่ สามสิบแปด ล้านคน แต่จะลดลงเหลือเพียง สามสิบ ล้านคน ภายในพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งในจังหวะนั้นประเทศไทยจะขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก และเท่านั้นยังไม่พอ ภายใต้เศรษฐกิจที่ตกต่ำ และไม่มีความช่วยเหลือจากประกันสังคม มันจะทำให้คนวัยทำงานไม่อยากมีลูก เพราะกลัวว่าจะแบกรับภาระไม่ไหว ซึ่งข้อมูลเชิงสถิติชี้ให้เห็นว่า เงินที่ใช้เลี้ยงดูบุตรตั้งแต่เกิดจนอายุ สิบแปด ปี ครอบคลุมทุกด้านในชีวิต ถ้าหากเป็นชนชั้นกลางต้องใช้เงิน สองถึงห้า ล้านบาท แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านห้าแสนบาทถึง สองล้านบาทนั่นจึงไม่แปลกอะไรที่ประชากรวัยทำงานจะมีบุตรน้อยลง หรือไม่ก็ไม่อยากมีบุตรเลย ดังนั้นสรุปในภาพรวม ประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่คนวัยทำงานจะน้อยลง และเด็กเกิดใหม่ก็จะน้อยลงเช่นเดียวกัน โครงสร้างสังคมแบบนี้มันจะทำให้ประเทศอ่อนแอไปเรื่อยๆ พัฒนาช้าและยากกว่าประเทศอื่นมาก มิหนำซ้ำ ถ้าประกันสังคมล่มสลายไปด้วยแล้ว อย่าว่าจะพัฒนาช้าเลย เผลอๆอาจเสื่อมถอยลงด้วยซ้ำ อันดับที่สี่ปัญหาอาชญากรรม ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำจะทำให้อัตราอาชญากรรมมีแนวโน้มสูงขึ้น อย่างเช่นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคดีอาชญากรรมทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน คดี โดยแบ่งเป็นคดีลักทรัพย์ สองแสนห้าหมื่น คดี คดีฉ้อโกง หนึ่งแสนสองหมื่น คดี ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคดีอื่นๆ แล้วถ้าหากถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องยังไงกับประกันสังคมล่มสลาย คำตอบก็คือเกี่ยวข้องอย่างมากเพราะจากเหตุการณ์จริงในหลายๆประเทศ เมื่ออยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวยากหมากแพง ประชาชนยากจน รัฐบาลอ่อนกำลัง และสังคมมีปัญหาหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ประชาชนจำนวนมาก ตกอยู่ในภาวะเครียดและกดดันสูง ซึ่งจะบีบให้หลายคนต้องเอาตัวรอด แม้ว่าต้องทำผิดกฎหมายก็ตาม เพราะชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่ยังมีลูกเมียและครอบครัวอยู่ข้างหลัง ซึ่งจะปล่อยให้อดตายไม่ได้ในภาวะแบบนี้อาจทำให้หลายคนหน้ามืดตามัว แล้วก่อคดีอาชญากรรมขึ้นมา ไล่ตั้งแต่การชิงทรัพย์ ค้ายาเสพติด ปลอมแปลงเอกสาร ฉ้อโกง หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้พวกเขาได้เงินมา ยกตัวอย่างเช่นประเทศเวเนซุเอลา ในภาวะที่เศรษฐกิจพังทลาย อาชญากรรมภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นประเทศบราซิล ที่อาชญากรรมเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี ส่วนในกรณีของประเทศไทยนั้นถ้าหากประกันสังคมล่มสลายแล้วส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่จนทำให้เศรษฐกิจตกต่ำสมมุติว่ามันทำให้อัตราอาชญากรรมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจะมีคดีอาชญากรรมเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย คดีซึ่งปัญหาไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเรือนจำในประเทศไทยปกติก็แออัดมากอยู่แล้วโดยมีนักโทษอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนแล้วถ้าหากมีคดีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นแบบนั้นมันก็มีโอกาสที่เรือนจำจะรองรับไม่ไหวหรือต่อให้ไหวก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเพิ่มเติมเข้าไปอีกมิเช่นนั้นคงบริหารจัดการไม่ได้ อันดับที่สามระบบสาธารณสุข ในระบบสาธารณสุขปัจจุบันผู้คนต้องเลือกว่าจะใช้สิทธิรักษาพยาบาลแบบใดระหว่างประกันสังคมกับบัตรทองโดยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นจะเลือกสองอย่างไม่ได้ซึ่งในส่วนของบัตรทองปัจจุบันมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่แล้ว สี่สิบเจ็ด ล้านคนและรัฐบาลต้องอัดฉีดงบประมาณเข้าไปประมาณปีละ สองแสน ล้านบาทเฉลี่ยแล้ว สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทต่อคนต่อปีแล้วถ้าหากว่าประกันสังคมล่มสลายไปผู้ประกันตนที่มีอยู่ ยี่สิบสี่ล้านแปดแสน คนอาจต้องย้ายไปเข้าระบบบัตรทองแล้วไปใช้บริการที่โรงพยาบาลรัฐและสถานพยาบาลเอกชนที่อยู่ในระบบซึ่งการเพิ่มขึ้นนี้จะทำให้โรงพยาบาลรับภาระหนักมากเพราะการที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นก็จำเป็นต้องมีบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นด้วยไม่อย่างนั้นจะทำงานหนักมากมันจะทำให้เวลาทำงานของแพทย์เพิ่มขึ้นจากเดิม สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์อาจจะเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็ได้แล้วถ้าหากว่าแพทย์มีงานหนักมากเกินไปแล้วรายได้กับสวัสดิการไม่สอดคล้องกันก็อาจจะทำให้แพทย์จำนวนมากย้ายจากโรงพยาบาลรัฐไปทำงานในโรงพยาบาลเอกชนทำให้เกิดภาวะสมองไหลในระบบสาธารณสุขอีกส่วนผู้ป่วยนั้นนอกจากต้องเผชิญความแออัดภายในโรงพยาบาลและปัญหาเตียงไม่พอก็อาจรอคิวรักษานานมากขึ้นกว่าเดิมด้วยอย่างเช่นการรอคิว เอ็ม อาร์ ไอ จากเดิมประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก็อาจต้องรอนาน หนึ่งถึงสี่ เดือนหรือมากกว่านั้นซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลยากกว่าเดิม อันดับที่สองเศรษฐกิจในภาพรวม จากผลกระทบทุกข้อที่กล่าวมาเราก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลต้องแบกรับภาระหนักมากเพราะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือผู้คนแทนประกันสังคมที่ล่มสลายไปแล้วไหนจะมีปัญหาเรื่องแรงงานโครงสร้างสังคมหนี้ครัวเรือนและอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งสุดท้ายมันจะทำให้รัฐบาลมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจนทำให้งบประมาณขาดดุลไปเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ประเทศต้องการใช้เงินมันอาจจะนำไปสู่การกู้มากขึ้นซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยมีหนี้สาธารณะประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านบาทหรือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ถ้าหากต้องกู้เงินมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้มันอาจทำให้หนี้สาธารณะของเราเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีและมันจะส่งผลเสียหนักมากเอาแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็หนักมากแล้วอย่างในพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จ่ายดอกเบี้ยไปมากถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งถ้าหากว่าหนี้สาธารณะสูงขึ้นอีก ดอกเบี้ยอาจจะแตะ ห้าแสน ล้านบาทต่อปีก็เป็นได้ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนต่างชาติจะถอยหนี ค่าครองชีพภายในประเทศจะสูงขึ้น ประชาชนจะไม่กล้าใช้จ่าย จนทำให้เศรษฐกิจตกต่ำรุนแรง ความมั่นคงทางการเงินของรัฐจะสั่นคลอน โครงการพัฒนาประเทศหลายอย่างต้องล่าช้า หรือไม่ก็หยุดชะงักลงไป ซึ่งในระยะยาว ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยจะตกต่ำลงมาก จนทำให้ประเทศเพื่อนบ้านแซงหน้าเราไปหมด อันดับที่หนึ่ง การแก้ไขของรัฐบาล แน่นอนว่าถ้าปล่อยให้ประกันสังคมล่มสลายขึ้นมาจริงๆ ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่รัฐบาลทันที เพราะจะถูกมองว่าบริหารงานผิดพลาด ซึ่งจะเกิดแรงกดดันจากภาคประชาชน เอกชนและการเมืองอย่างหนัก ซึ่งในแง่ของวิธีการแก้ไขนั้น ถ้าถามว่าพวกเขาจะทำอย่างไรให้ประเทศชาติเสียหายน้อยที่สุด เราก็คงจะหาคำตอบที่แน่นอนตอนนี้ไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าในจังหวะที่ประกันสังคมล่มสลายนั้นใครเป็นรัฐบาลและพวกเขามีแนวคิดอย่างไรแต่ในเบื้องต้นเราสามารถยกตัวอย่างได้ดังนี้ หนึ่ง คือการเพิ่มรายได้เข้ารัฐโดยการขึ้นภาษี อย่างเช่นการเก็บ แวต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และการขึ้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สอง คือกู้เงินมาใช้แก้ปัญหาที่เร่งด่วน สาม คือการชะลอโครงการอื่นๆ แล้วเอาเงินมาใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนหรือในกรณีที่ประกันสังคมยังอยู่ แต่อยู่ในขั้นที่ร่อแร่ร่อแร่เกือบล่มสลาย รัฐบาลอาจพยายามยื้อเวลา ให้การล่มสลายนี้ยืดออกไปนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง คือให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบมากขึ้น อย่างเช่นการปรับเพดานจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทต่อเดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นและ สอง คือการกำหนดอายุเพื่อรับ BIP เหน็จบำนาญใหม่ จากเดิมอายุ ห้าสิบห้า ปี ก็อาจเปลี่ยนเป็น หกสิบถึงหกสิบห้า ปีทำแบบนี้แล้วจะช่วยยืดเวลาให้มีผู้ประกันตนส่งเงินเข้าระบบมากขึ้น และในส่วนของคำถามสุดท้ายว่าถ้าหากประกันสังคมล่มสลายจริงๆ ผู้ประกันตนจะได้เงินคืนไหม หรือว่าต้องสูญเสียมันไปกับสายลม คำตอบนั้นก็ไม่แน่ชัดเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่านโยบายของรัฐบาลณขณะนั้นพวกเขาจะเอายังไงแต่เชื่อว่ารัฐบาลคงไม่ปล่อยให้เงินของผู้ประกันตนสูญหายไปเฉยๆแน่ๆ พวกเขาต้องหาทางรับผิดชอบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง